ครับเพราะว่าทางร้านเรานี่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกฟรีอีกด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อคือถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายครับ
มีทะเบียนเรียบร้อยอะไรอย่างนั้นได้
ครับผมแล้วแล้วก็รุ่นหนึ่งพันวัตต์จะจดเหมือนกับ
เหมือนรถ
มอเตอร์ไซค์ห้าสิบห้าซีซีนะครับ
อ๋อเล็กใช่ไหมคะ
ส่วนสองพันวัตต์ก็จะเหมือนร้อยสิบซีซีครับผมนอกจากนั้นนี่ทาง
อืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของร้านเราก็ผลิตในไทยทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งหมายความว่าจะมีอะไหล่ทุกชิ้น
ค่ะ อ๋อเหรอ อะไร อ่า
ก็จะได้รับบริการหลังการขายโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วคนนี้สวยจังเป็น <laughs> เป็นเป็นใครคะลูกค้า <laughs> เป็นเจ้าของนะสวยจริง เย้โฟกัสฟวิว
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเย้วันนี้ พาทุกคนมาที่ไหนอะเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหมายถึงว่าวันนี้เราไม่ได้มาปั่นจักรยานใช่ไหม
ใช่
แต่เราพาทุกคนมาดูมอเตอร์ไซค์ที่มันไม่ไม่มีมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมใช่ปะ
ใช่
ปกติที่บ้านคุณพ่อใช้อะไรมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าใช้น้ำมันใช่ไหม เออเบิ้ลๆทีนี้ก็เลยจะจะแบบว่า
มันก็ได้นะ
มา
ลองดู
มาอะไรนะ มาดูว่ามอเตอร์ไซค์ที่มันแบบว่าทำให้โลกสะอาดใช่ไหม
แต่
ร้านนี้เขาเขาขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ใช่
เออแล้วแบบว่ามันเป็นคันเล็กๆนะโฟกัสโฟกัสอาจจะขี่ได้นะ พี่วิวอะได้
พับสามไม่ดิ
ได้ดิโอ้เอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ เอ
มาดูมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเหรอครับใช่ครับ
๊ ใช่ใช่ก็พอดีว่า เออลูกชายเนาะเขาเขาบอกว่าอยากจะดูว่าเออรถรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันมันจะใช้ได้ไหมอ่ะเหมือนที่รถที่บ้านไหมอะไรอย่างงี้
ใจ เดี๋ยวมันเชิญด้านในก่อนเลยนะครับผมนี่ก็เป็นโชว์รูมของร้าน
อ๋อค่ะ อ๋อ ว้าว โหมีโชว์รูมด้วยโห
โชว์รูมข้างใน
โชว์รูมข้างในก็เย็นนะสิ <laughs> โอ้นี่ไงเยอะแยะเลยนี่โฟกัสดูดิเพียบเลย
ใช่ครับ เราก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับหลักๆคือร้านเราจะมีมอเตอร์ไซค์สามรุ่นครับเป็นสามล้อหนึ่งพันวัตต์และสองพันวัตต์ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าไฟกำลังไฟเหรอ
ใช่ครับเป็นชนิดครับเรียกว่าเป็นชนิดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าร้านเราครับ
ชนิดของมอเตอร์ไซค์อ๋อ
แล้วแบตเตอรี่นะครับทำจาก แบตลิเธียมและแมงกานีสครับคือ
อืม
จะรองรับระบบ fast charge ครับ
หมายถึงชาร์จเร็ว
เป็นไฟ ใช่ครับชาร์จเร็วครับสองถึงสามชั่วโมงต่อรอบเท่านั้นครับ
อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่าใช้เวลาไม่นานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมก็คือแบตหมดก็ชาร์จแป๊บเดียวก็ใช้งานได้ต่อแล้วครับ
อื เหรอ อันนี้คันนี้น่ารักอ่ะสก๊อตดูดิ
คันนี้นะครับก็เป็น
เออ
รุ่นโซเฟียนะครับผมก็
อ๋อนี่คือชื่อ
ใช่ครับเป็นชื่อครับ
โอ้มีชื่อรถด้วยอ่ะน่ารักเชียวแล้วอันนี้อันนี้ราคาเหรอคะ
ใช่ครับเป็นราคาครับ
อ๋อราคาราคารถเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
พร้อมใช้ใช่ไหมอืม
ครับแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งพันวัตต์นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น
ค่ะเล็กสุดเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็น รุ่นที่แนะนำตัวท็อปก็จะเป็นฮานานะครับจะเป็นรุ่นท็อปของหนึ่งพันวัตต์นะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าหนึ่งพันวัตต์เหมือนกันแต่มันเป็นรุ่นท็อป
ใช่ครับแตกต่างก็จะเป็นไฟครับแล้วก็ตัว
ต่างกันตรง
body ครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้ามอนิเตอร์ครับจะละเอียดกว่า
อ๋อหมายถึงว่าการแสดงผลของหน้าจอ
ใช่
อ๋อตรงนี้จะจะแบบทันสมัยขึ้น
ใช่ครับ
อืมค่ะ
จะแบบมีข้อมูลเยอะกว่าละเอียดกว่าครับ
อ๋อสามารถดูข้อมูลได้มากกว่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าขับขี่ก็ปลอดภัยเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะอืม
แล้วก็ข้อแตกต่างอีกนิดนึงครับก็จะเป็นการเร่งครับการเร่งความเร็วครับตัวฮันนาจะเร่งได้ดีกว่าโซเฟียครับ
เร่งได้มากกว่าคือคือหมายถึงว่าเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ จากแบบศูนย์ไป
ค่ะ
ยี่สิบกิโลเมตรอย่างเงี้ยฮันนาก็จะ ทำได้เร็วกว่า
อ๋อปรืดเดียวก็เร่งขึ้นแล้วอ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อชื่อฮันนา
ใช่ครับ
เออมีชื่อของแต่ละรุ่นนะอันนี้อันนี้คือรุ่นหนึ่งพันใช่ไหม
นะครับ นะครับโซเฟีย นาโซเฟีย ใช่ครับหนึ่งพัน
พันพันปกติ
หนึ่งพันหมดเลยครับมีลูเซียโน่ด้วยนะครับ
ค่ะ แต่อันนี้เป็นรุ่น อ่าเขาเรียกรุ่นท็อปของหนึ่งพันวัตต์อ่าอันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปใช่ไหมของหนึ่งพันวัตต์อ๋อ
รุ่นท็อปครับ ใช่ครับ ส่วนลูเซียโน่ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับของหนึ่งพันวัตต์
อ๋อ คือมันเป็นหนึ่งพันวัตต์เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าท็อปกับรองท็อป
ใช่ครับ
โอ้โห มีการแยกด้วยเนาะ <laughs> ค่ะ
นะครับมีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายครับ
หลากหลายเลย อันนี้มันมันก็คือใช้แบบว่าไปนอกถนนได้
โอ้ได้เลยครับเพราะว่าทางร้านเรานี่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกฟรีอีกด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อคือถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายครับ
มีทะเบียนเรียบร้อยอะไรอย่างนั้นได้
ครับผมแล้วแล้วก็รุ่นหนึ่งพันวัตต์จะจดเหมือนกับ
เหมือนรถ
มอเตอร์ไซค์ห้าสิบห้าซีซีนะครับ
อ๋อเล็กใช่ไหมคะ
ส่วนสองพันวัตต์ก็จะเหมือนร้อยสิบซีซีครับผม
อ๋อคือก็จะตามตามเขาเรียกว่าตามรุ่นความแรงของรุ่นของรถอืม
ครับผมนอกจากนั้นนี่ทาง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของร้านเราก็ผลิตในไทยทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งหมายความว่าจะมีอะไหล่ทุกชิ้น
ค่ะ อ๋อเหรอ อะไร อ่า
ก็จะได้รับบริการหลังการขายโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวเกิดมีปัญหาอะไร
ถ้ามีปัญหาอะไร
จะต้องทิ้งมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถซ่อมได้ไม่ไม่ใช่เนาะอืมค่ะ
ใช่ครับ ทิ้งง่ายนิดเดียวครับ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ก็คือเหมาะนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่ามันทำให้เขาเรียกว่าโลกสะอาดเนาะ <laughs> เราช่วยกันลดโลกร้อน <laughs> ค่ะ
ใช่ครับเราหยิบ ผมว่าดีดีกว่าเพราะว่านอกจากเราจะรักษาโลกแล้ว
ใช่ใช่
ยังประหยัดต่อตัวเราด้วย
อืม
อย่างหนึ่งพันวัตต์นะครับวิ่งได้ไกลถึง
ค่ะ
เจ็ดถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรเลยนะครับใช้เหมือนค่าใช้จ่ายที่เราคิดมาก็ประมาณสี่บาท
ค่ะ หมายถึงว่าถ้าชาร์จเหรอ
สามจุดห้าสี่บาท ใช่ครับ
ชาร์จต่อครั้งเหรอเจ็ดสิบกิโล
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกิโลครับ สี่บาท
สี่บาทเองเหรอโอ้
ผมว่าต้องซื้อแล้วครับวันนี้ต้องซื้อเลย
ไอ้ยถูกมากๆเลยอ่ะถูกมากๆ เลยโอ้
สูงมากครับ
ดูอย่างนี้ทุกคนที่แบบว่าใครเข้ามาดูนะดูคลิปแล้วแบบฟังข้อมูลจากที่น้องเขาอธิบายเนี่ยแบบว่าน่าสนใจมาก
ครับผมจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ต้องมาที่นี่ครับพุทธมณฑลสายห้า
เนาะ เออ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะใช่ใช่ อ่า พุทธมณฑลสายห้า
ร้านอารีนะครับผม
ชื่อร้านเลยนะคะ
อารีครับเดี๋ยวขึ้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น
บน ใต้หน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีเบอร์ติดต่ออยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นให้อ่า อ๋อได้ได้
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วคนนี้สวยจังเป็น <laughs> เป็นเป็นใครคะลูกค้า
เป็นเจ้าของค่ะ
<laughs> เป็นเจ้าของนะสวยจริงมีหน้ารถเขาเรียกว่าตามสินค้านะสินค้าก็น่าใช้ <laughs> ค่ะค่ะ
ขอบคุณ อันนี้จะเป็นเบอร์ติดต่อของทางร้านนะคะสำหรับ ตัวนี้แล้วก็
อ๋อค่ะ
จริงๆทางเรามีโบรชัวร์ให้ลูกค้าดูค่ะ
อ๋อ
ถ่ายดูได้เลย
ค่ะอันนี้เป็นโบรชัวร์เนาะ
ใช
อื่ มอ้าว โอ้นี่มีสเปครุ่นนี่ไงตรงนี้อืมค่ะ
ใช่แล้วก็นี่ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาเขาเรียกว่าตารางเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายใช่ไหมอ๋อ
มีตาราง ใช่ว่าประหยัดเหมือนใช้สองปีเหมือนได้รถฟรีเลยค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะจริงๆคือจริงๆอ่าคิดว่าคนทั่วไปอาจจะยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเนาะ ใช่ไหมคือรายละเอียดของรถไฟฟ้าบางทีเขายังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงอ่า
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากจริงๆครับมีระบบดิสเบรกด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ดิสเบรกนี่ปลอดภัยจริงอืมอืม
คือจะเป็น เป็นเบรกที่มันจะต่างกับเบรกธรรมดาตรงที่ว่ามันจะเบรกได้กระชั้นชิดกว่า
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
ผมว่าก็เลยปลอดภัยคือเบรกกระทันหันครับ
น่าจะเขาเรียกว่าน่าสนใจเออเออ
ครับอย่างหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยบางทีถนนมันลื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าแบบใช้มอเตอร์ไซค์ธรรมดาแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าใช้ทาง
อ่าอ่าใช่ใช่แต่ถ้าใช้
ของ Deco นะครับก็จะเบรกกระทันหันได้ครับ
ค่ะ โอ
แล้วมอเตอร์ไซค์
ปลอดภัยมาก
้
ของเราเนี่ยค่ะขับลุยน้ำได้ฝนตกก็ขี่ได้คือถึง
อืม
ครับ
ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ว่ามีความปลอดภัย
ค่ะ คือคือคือเขาเรียกว่าไม่ไม่ต้องกลัวช็อต <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออเออ
มีมีวิดีโอนะคะคือขี่ลุยน้ำท่วมเลย
ค่ะ อ๋อ
คือแต่ว่าก็คือไม่ได้ท่วมมิด
อ่าอ่าถูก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 
ประมาณยี่สิบยี่สิบเซนติเมตรครับระดับน้ำ
ค่ะลุยน้ำเขาเรียกว่าลุยน้ำไปได้เหมือนกับใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ ลุยน้ำได้
ใช่
เนาะ
ใช้ได้ปกติเลยหน้าหน้าฝนหน้าร้อนได้
ได้ปกติ น่าอ่าใช่เพราะว่าประเทศเราเนาะประเทศไทยก็เขาเรียกว่าจะมีการฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีหลายมีหลากหลายฤดูในในในปีเนาะเออ
ใช่ครับ ในฤดูฝน ครับ มันเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราครับมีการซีลที่ดีมากครับ
ค่ะ อ๋อ
น้ำเลยไม่สามารถเข้าได้ครับ
คือน้ำจะไม่เข้าว่างั้นอ่าอ่า
ใช่
ใช่ว่ามันเป็นตัวอะไรนะคะเป็นลิเธียมแมงกานีส
มีการ
ใช่ครับเป็น
จะเป็นตัวเดียวกับที่เทสลาใช้เลย
อืม
ผมว่านะครับเหมาะสำหรับ Grab ครับ Messenger ทั่วประเทศครับต้องเดโอเท่านั้นเลยครับ
เออใช่ใช่ จริงด้วยจริงด้วยไม่ได้นึกตรงนั้นเออเออเออ
ถ้าผม ถ้าผมทำ Grab เนี่ยผมซื้ออันนี้ครับเพราะว่าเราขับหูตั้งไกลสี่บาทเราได้ค่าข่นส่งตั้งเยอะแยะผมว่า
เนาะ คือ เออใช ใช่ใช่ไปส่งของบางทีมันไปวนไปวนมาหลายรอบใช่ไหมเออ
ผมว่ามามาพุทธมณฑลสายห้าครับตอนนี้ครับมามาได้เลยครับ
ก็ สถานที่ร้านนะคะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑล
สายห้า
สายห้าใช่ไหมคะ
โครงการดีๆ Resident
อ๋อ เป็นโครงการของหมู่บ้านอะไรนะคะ ดี ดี
ดี ดี Resident
ดี ดี Residence ค่ะ ก็คือตั้งอยู่ที่โครงการ ดี ดี Residence นะคะ ชื่อร้านอีกทีนะคะ
ALLEY EV Studio
Alley
อี วี
อ่า Alley
อี วี Studio
ค่ะ
ก็ฝากขึ้นใน
ค่ะเดี๋ยวข้างใต้ในคลิปเนาะค่ะใครที่มาดูแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ
ข้างใต้นะครับข้างใต้วิดีโอนะครับผม ครับแล้วเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หกห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าสาม
สาม นะคะ คือสนใจข้อมูลอะไรที่มันมากกว่านี้เนี่ยก็คือต้องติดต่อพี่เจ้าของร้านกับนี่น้องผู้ช่วยดูแล
ครับผม
เมื่อกี้ลืมถามชื่อพี่เจ้าของร้านสุดสวย
อ่าชื่อบูมค่ะ
คะบูมอ๋อ
ใช่
บูมกับน้อง
ทอมมี่ครับ
ทอมมี่ โอ้โห โอเคค่ะ ก็คืออ่าทั้งทั้งพี่เจ้าของทั้งน้องเนาะที่แบบว่าจะช่วยอธิบายรายละเอียดให้กับทุกคนนะคะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ขอไปสแกนถ่ายรถให้ทุกคนดูนะ แบบใกล้ๆเนาะอีกทีต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ
ได้
จากพี่เจ้าของร้านกับน้อง
ครับยินดีมากเลยครับเดี๋ยว
ค่ะทอมมี่เนาะกับคุณบูมนะคะ คุณพี่เจ้าของแสนสวยนะคะ